สวัสดีทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนี่เราจะมาดูเรือลงนะ ช่วงนี้เดือนมกรานะน้ำสูง นี่เห็นไหมน้ำเต็มเลย บางวันนี่ถึงถนนเลยนะ นี่โบกธงรถมาหยุดก่อน ตักน้ำมาทำอะไรอ่ะ ลาดล้อให้มันลื่นนะ ทำไมไม่เอาจาระเบีย มันเปลือง จาระเบียมันเปลืองน้ำดีกว่า นี่นะ จะได้ไม่เสียงดัง นี่เขาลาดล้อเห็นไหม อ่าเบรกรถมา อ่ะไปเลย นี่ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาเห็นไหมเขาใช้ สลิงเนี่ยสามเส้นเห็นไหมแปลว่าเรือหนักนะ มันก็เลยทำความเร็วในการดึงไม่ได้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ให้ไปก่อน นี่ถ้ามันออกมาได้ครึ่งถนนแล้วไม่ต้องไปละ จอดคอย อ่ามาครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียวเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็ จะไหลแล้วนะ นี่เรายืนบนคานเลยนะ <laughs> ไม่อยากไปตรงน้ำ หรือใครอยากเห็น เอาไหม ไปเดี๋ยวเดินไปน้ำก็ได้ทันอยู่ นี่ใครจะมาดูก็มาดูได้นะ ฮึบฮึบเดี๋ยวขยับให้อีกหน่อย แต่น้ำจะกระเด็นเลอะกางเกง เอาเร็วนิดนึง ฮึบ เรือมันหนักนะ ไปแล้ว อ่า เรียบร้อย แล้วก็จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะ ไปดูน้ำขุ่นเลย นี่ก็เหมือนเดิมก็ไอ้ตัวสลิงก็เห็นไหมพาลงไปแล้วเดี๋ยวลากกลับขึ้นมา ตรงนี้ขยะเยอะมากเก็บทุกวันอะไม่ไหวอะไม่หมดอะ ไงก็ ช่วยกันทิ้งลงถังกันด้วยนะทุกคน ไปบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ